มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับเขื่อน อยู่ๆโกนผมตัวเองพร้อมแคปชั่นเศร้า เรียกได้ว่าแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลังจากที่เขื่อน ภัทรดนัยหรือว่าเขื่อนKOTIK หรือที่หลายๆคนเรียกว่าหมวยเขื่อน ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวเองได้โพสต์ เป็นคลิปใช้ปัตเตอร์เลียนโกนผมตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับความเจ็บปวด ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมาพร้อมกับการจากลา แต่ไม่มีอะไรเจ็บปวดเท่ากับการอยู่ในความสัมพันธ์ หรือที่ที่เขาไม่ต้องการเรา เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องจำเป็น พร้อมกับคอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่มเติมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ได้รู้สึกดีตอนแรกเสมอไป ทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มเขื่อนนะคะ งานนี้ทำเอาโอ้นสราวุธถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยว่ารักตัวเองให้เป็นทุน ใครดีๆเข้ามาเปิดรับเขาในฐานะกำไร เขาจากไปเราก็ยังมีทุนที่เราหมั่นสะสมไว้เสมอ ไม่รู้ว่าน้องมีเรื่องไม่สบายใจอะไร พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเขื่อนกันแน่คะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ